ครับพบกับผมมานยินนะครับและ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่ถนนจูเลียนะครับ กลางเมืองจอร์จทาวน์นะครับปีนังนะ ตรงนี้มีอาหารอย่างหนึ่งนะครับเป็นอาหารฮกเกี้ยนเรียกโลบะนะฮะโลบะนะฮะ ก็ ผมเคยลงคลิปของโลบะที่ภูเก็ตไปนะครับโลบะที่ภูเก็ตเนี่ย จะเป็น เหมือนกับหัวหมู หน้าหมูนะครับหั่นเป็นชิ้นทอดมีไส้หมูแล้วไปทอดนะครับเหมือนกับเป็นหมูพะโล้ไส้พะโล้นี่ครับแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไปทอดจิ้มกับน้ำจิ้มนะฮะ ที่นี่ เป็นอีกแบบนึงครับเป็นเหมือนเนื้อหมูทำนะครับนี่ครับเขียนอย่างเงี้ยฮะโลบะนะฮะ LORBAK นะโลบะ เป็นภาษาทางฮกเกี้ยนนะครับ ที่เราต้องบอกก่อนว่าที่ปีนังเนี่ยฮกเกี้ยนคนฮกเกี้ยนมาเยอะนะครับมาทำเมืองมาทำงานนะฮะในสมัยก่อนที่อังกฤษปกครองนะครับ แล้วก็เป็นรัฐที่มีคนเชื้อสายจีนเป็นคนส่วนใหญ่นะครับซึ่งต่างกับรัฐอื่นของมาเล ทีนี้เนี่ยมาดูตรงนี้ว่าเขาเอาหมูเนี่ยเหมือนกับไปทำปรุงรสเสร็จแล้วมาห่อใน คล้ายๆกับ ฟองเต้าหู้อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วมาทอดนะฮะแล้วก็จะมีอย่างอื่นทอดแก้มด้วยนะครับผมก็สั่งมานะครับสั่งแล้วก็มาทอดแก้มที่ไปค้นในอินเทอร์เน็ต ในอาหารปีนังนะครับเขาก็เขียนอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าเป็นหมูอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับห่อกับแผ่นเต้าหู้นะครับแล้วก็เอามาทอดแล้วก็ทานกับน้ำจิ้ม ข้นๆนะ ซึ่งอันนี้ต่างจากโลบะที่ภูเก็ตผมว่าคิดว่าอาจจะเป็น เรื่องสไตล์ของท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยต่างกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้อร่อยดีครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะทานง่ายกว่า โลบะที่ภูเก็ตเพราะว่าโลบะที่ภูเก็ตเนี่ยจะพอเป็นหน้าหมูแล้วมันจะค่อนข้างมันนะครับแล้วก็ มี อย่างไส้หมูอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ทานนะครับอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะทานได้นะครับถ้าใครไปก็ ลองหา ทานดูครับร้านนี้อยู่ตรงถนนจูเลียนั่นแหละครับแล้วก็ ไม่ไกลจากแยกที่ไปร้าน เลิฟเลนไปถนนเลิฟเลนนะครับหาไม่ยากครับกลางคืนไฟสว่างนักท่องเที่ยว มุงกันเป็นร้อยนะครับเพียงแต่ว่าที่หายากกว่าคือหาที่นั่งจริงๆนะครับลำบากกว่าเยอะนะครับ นี่ก็เป็น ตัวที่นะครับเป็น ซอสก็มีทั้งซอสแดงแล้วก็ซอสข้นๆมาให้ครับผม ก็ใครไปเที่ยวปีนังนะครับของกินเยอะเพราะว่าเมืองปีนังเนี่ยเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองชุมทางนะครับ ปีนังเนี่ย เป็นเมือง ที่อังกฤษมาตั้งในสมัยแรกๆนะครับเดิมก็เป็นนั่นอยู่ของเราเรียกเกาะหมากนะครับเกาะหมากนะครับก็มาจาก ภาษา เป็นภาษามาเลนะครับมาเลอินโดเรียกเหมือนกันนะปีนังปีนังนี่ก็แปลว่าหมากต้นไอ้ลูกหมากนะครับ ที่ไว้กินหมากนั่นแหละ นะฮะ ภาษาไทยก็เป็นเกาะหมากนะครับก็คงขึ้นชื่อเรื่องการปลูกหมากมาแต่โบราณนะ ทีนี้ก็มีคนจีนเข้ามามีคนอินเดียจากอินเดียใต้เข้ามานะครับมาในสมัยอังกฤษ แล้วก็มีอาหารอย่างพวกที่อังกฤษกินมียุโรปชาติอื่นเข้ามานะครับแล้วก็บวกกับอาหารมาเลพื้นถิ่นนะ ก็เลยมีวัฒนธรรมหลากหลายที่เป็นลูกผสมนะครับ ก็ เป็นเมืองที่มีสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อก็มาใครมาก็ แวะมาทานกันได้ครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai YouTube เดี๋ยวก็ทานต่อครับ